สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเล้าวอลเลย์มาติดตามข่าวสารของวงการวอลเลย์บอลกันนะครับเดี๋ยววันนี้ไปดูกันที่ผลการแข่งขันวอลเลย์บอล SV League ของญี่ปุ่นนะครับฤดูกาล 2024-2025 ซึ่งก็เดินทางมาถึงเกมในสัปดาห์รองสุดท้ายของฤดูกาลแล้วนะครับในวันที่ 6 เมษายน 2568 นะครับซึ่งหลังจากจบสัปดาห์นี้หลายๆทีมนะฮะก็ลงเล่นครบทั้ง 44 เกมในฤดูกาลปกตินะครับแล้วก็จะมีบางทีมที่ยังเหลือโปรแกรมการแข่งขันอีก 2 เกมในสัปดาห์หน้านะครับถึงจะแข่งจบในฤดูกาลปกติ แต่ว่าตอนนี้ส่วนใหญ่แล้วสโมสรของนักตบไทยของเรานะฮะเล่นครบทั้ง 44 เกมแล้วนะครับผลการแข่งขันของนักตบไทยของเราในสัปดาห์นี้เป็นยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวไปติดตามกันนะครับผมไปเริ่มต้นกันที่ควินซี่คาริยะนะครับของน้องเตยหัตถยาบำรุงสุขนะครับลงสนามเจอกับทีมเดนโซแอริบีนะครับโดยที่ผลงานการเจอกันเมื่อวานนี้นะครับเป็นทางด้านของควินซี่ของน้องเตยเนี่ยที่เอาชนะไปได้3-2 เซตแต่กลับกันนะครับเกมในวันนี้นะครับทั้งสองทีมก็สู้กันได้อย่างสนุกเลยนะครับแต่ว่าสุดท้ายก็เป็นทางด้านของเดนโซที่สามารถเก็บชัยชนะไปได้3-2 เซตนะครับที่คะแนน 17-25 25-23 22-25 25-18 แล้วก็ 15-13 คะแนนนะครับโดยที่ทางด้านของน้องเตยหัตถยาเนี่ยก็ได้ลงสนามเป็นตัวจริงยาวทั้ง 5 เซตเลยนะครับทำคะแนนในเกมนี้ไปได้ทั้งหมด 12 คะแนนโดยมาจากเกมรุก 6 คะแนนเกมบล็อก 5 คะแนนแล้วก็เกมเสิร์ฟอีก 1 คะแนนด้วยกันนะครับโดยที่ควินซี่เนี่ยก็ลงสนามแข่งขันครบแล้วนะครับทั้ง 44 เกมนะครับผมพวกเธอไม่ผ่านก็สู่รอบก่อนรองชนะเลิศนะครับจบในอันดับที่ 9 ด้วยผลงานชนะ 20 แพ้ 24 นั่นเองนะครับแล้วก็เดี๋ยวทางด้านของน้องเตยเนี่ยก็น่าจะเดินทางกลับมารับใช้ทีมชาติไทยนะครับในการแข่งขันวอลเลย์บอลทีมชาติหลังจากนี้นะครับส่วนอีกหนึ่งทีมของนักตบสาวไทยนะครับ PFU บูแคทชิกาวะคาโฮคุนะครับทีมของณัฐนิชาเจแสงนะครับแล้วก็ทัดดาวนึกแจ้งนะลงสนามเจอกับคุโรเบะอควาเฟริสนะครับซึ่งเกมเมื่อวานนี้ทางด้านของ PFU นี่แพ้ไปนะครับแต่ว่ากลับมาในวันนี้นะครับ PFU กลับมาโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับแซงกลับมาเอาชนะทางด้านของคุโรเบะไปได้3-2 เซตนะครับ 22-25 25-16 25-20 23-25 แล้วก็ 18-16 เซต5นี้ดิวกันสนุกเลยนะฮะเป็นทางด้านของ PFU ที่คว้าชัยชนะในเกมนั้นนี้ไปครองนะครับโดยที่ณัฐนิชาเนี่ยได้ลงเล่นเป็นตัวจริงตั้งแต่เซตที่ 2 ยาวไปถึงเซตที่ 5 เลยนะครับขณะเดียวกันทางด้านของทัดดาวเนี่ยก็ได้ลงสนามเป็นตัวจริงเหมือนกันนะครับเล่นยาวทั้ง 5 เซตทำคะแนนในเกมนั้นนี้ไปได้ทั้งหมด 12 คะแนนนะครับมาจากเกมรุก 10 คะแนนแล้วก็เกมบล็อกอีก 2 คะแนนด้วยกันผลงานของ PFU เล่นไปครบ 44 เกมนะครับชนะ 19 แพ้ 25 จบการแข่งขันฤดูกาลนี้ในอันดับที่ 10 นั่นเองนะก็ถือว่าเป็นผลงานที่โอเคนะฮะมาตรฐานของทาง PFU ก็จะอยู่สักประมาณกลางๆตารางไปถึงค่อนท้ายนี่แหละฤดูกาลนี้ถือได้อันดับ 10 ก็ถือว่าทำได้ดีเลยทีเดียวนะครับแล้วก็2นักตบสาวไทยนะครับณัฐนิชาเองรวมไปถึงทัดดาวก็เดี๋ยวจะได้กลับมาร่วมทีมชาติไทยอีกครั้งหนึ่งนะครับผมในการแข่งขันทีมชาติในปีนี้ไปต่อกันที่ทีมของน้องยูฟ่าดลพรสินโพนะครับยามากาตะอารันมารีลงสนามเจอกับซากะฮิซามิสึสปริงนะครับโดยที่เกมนี้ก็เป็นทางด้านของสปริงที่เก็บชัยชนะไปได้3เซตรวดเลยนะครับที่คะแนน 25-11 25-18 แล้วก็ 25-20 คะแนนนะครับโดยที่น้องยูฟ่าเองก็ได้ลงสนามเป็นตัวจริงเหมือนเดิมนะครับทำคะแนนในนัดนี้ไปได้ทั้งหมด 12 คะแนนนะครับโดยมาจากเกมรุก 9 คะแนนเกมบล็อก 1 คะแนนแล้วก็เกมเสิร์ฟอีก 2 คะแนนด้วยกันซึ่งผลงานของทางอารันมาเร่แม้ว่าจะทำได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ในฤดูกาลนี้นะครับพวกเธอชนะ 5 แพ้ 39 แต่ว่าเป็นฤดูกาลที่ยอดเยี่ยมอย่างมากสำหรับทางน้องยูฟ่านะครับลงสนามเป็นตัวจริงให้กับทางอารามาเร่ในแทบจะทุกนัดเลยทีเดียวนะครับรวมไปถึงทำคะแนนให้กับทีมได้อย่างเป็นกอบเป็นกำเลยทีเดียวถือว่าเป็นการเปิดตัวเปิดฤดูกาลกับทางสโมสรในญี่ปุ่นได้อย่างยอดเยี่ยมเลยทีเดียวนะครับสำหรับดาวตบสาวไทยคนนี้นะครับเกมการแข่งขันของทางอารามาเร่ก็จบแล้วนะครับเดี๋ยวน้องคงจะได้กลับมาช่วยเหลือทีมชาติไทยนะครับในการฝึกซ้อมรวมถึงการแข่งขันที่แมตช์ไทยเกาหลีด้วยนะครับไปต่อกันที่กุนมะกรีนวิงนะครับทีมของน้องไก่วิมลรัตนพันธ์นะครับผมนัดนี้เองก็ยังไม่มีชื่อของน้องไก่ลงสนามทำการแข่งขันนะครับเจอกับทางด้านของโอกายาม่าซีเก้าซึ่งก็เป็นทางด้านของโอกายาม่านะครับที่เก็บชัยชนะไปได้3เซตรวดเลยนะครับ25-20 25-21 แล้วก็ 25-15 โดยที่ทางกุนมะเองยังแข่งไม่จบ 44 เกมนะครับพวกเธอยังเหลือโปรแกรมการแข่งขันในสัปดาห์หน้าอีก 2 เกมด้วยกันก็ตามเชียร์กันต่อทีมของน้องไก่นะครับไปดูกันที่ 2 ทีมที่ได้ผ่านเข้าสู่รอบก่อนรองชนะเลิศของนักตบสาวไทยนะครับเริ่มต้นกันที่วิกตอรินาฮิเมจิของน้องหมูบิมชาชิออนโมกศรีนะครับลงสนามเจอกับโทเรแอโร่ซึ่งเกมในนัดนี้ก็ไม่มีชื่อของน้องหมูบิมลงสนามแข่งขันอีกเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ผลงานในเกมนัดนี้นะครับวิกตอรินาเอาชนะไปได้3-2 เซตนะครับ25-11 22-25นะครับ25-20 21-25 แล้วก็ 15-10 คะแนนด้วยกันนะครับผมโดยที่อันดับตารางคะแนนในตอนนี้ของทางวิกตอรินาฮิเมจิอยู่ในอันดับที่ 7 นะครับชนะ 27 แพ้ 17 แต่ว่าพวกเธอยังไม่จบอันดับที่ 7 นะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยโทเรแอโร่อยู่อันดับที่ 5 ก็จริงนะครับแต่ว่าพวกเธอชนะ 26 แพ้ 16 แล้วในสัปดาห์สุดท้ายเนี่ยโทเรจะเจอกับโอซาก้ามาเวลัสนะครับรวมไปถึงคะแนนเนี่ยทางด้านของไซตามะอาเคเมดิกทีมอันดับ 6 แล้วก็ทางวิกตอรินาเนี่ยดีกว่านะครับไซตามะได้มีอยู่ 83 คะแนน ส่วนวิกตอรินาเนี่ยมี 79 ขณะที่โทเรเนี่ยมีอยู่ 74 คะแนน พวกเธอจำเป็นต้องชนะใน 2 เกมสุดท้ายเท่านั้นนะครับถ้าจะจบในอันดับที่ 5 นะครับคือตัวนี้เนี่ยลีกญี่ปุ่นเขานับจากอัตราส่วนของแมตช์ชนะก่อนนะครับผมซึ่งตัวนี้เนี่ยทางโทเรเนี่ยเขามีอยู่ 0.62 ส่วนไซตามะแล้วก็ทางวิกตอรินาเนี่ยมีอยู่ 0.61 นะครับถ้าโทเรจะจบในอันดับที่ 5 2 เกมสุดท้าย พวกเธอแพ้ไม่ได้นะครับต้องชนะสถานเดียวนะครับชนะ 1 เกมยังไม่พอเพราะว่าแต้มของพวกเธอนั้นมีอยู่เพียงแค่ 74 คะแนนนะครับคือแต้มเป็นรองทั้งไซตามะรวมไปถึงวิกตอรินานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจำเป็นที่ทำให้พวกเธอต้องชนะทั้ง 2 เกมที่เหลือเท่านั้นนะครับถึงจะจบการแข่งขันในอันดับที่5นะครับแต่ถ้าพวกเธอชนะได้แค่เกมเดียวหรือว่าแพ้ทั้ง 2 เกมเลยเนี่ยอันดับเนี่ยจะหล่นมาอยู่ในอันดับที่ 7 แทนนะครับและจะทำให้ทางด้านของไซตามะเนี่ยจบในอันดับที่5นะครับแล้วก็วิกตอรินะจบในอันดับที่ 7 แทนนะถึงแม้ว่าตอนนี้ทีมของน้องมูบิมอย่างวิกตอรินะจะชนะได้เป็นแค่เกมเดียวในสัปดาห์นี้นะแต่ว่าพวกเธอก็มีโอกาสค่อนข้างสูงที่จะไม่เจอกับ NEC Red Rocket ของน้องเพียวในรอบก่อนรองชนะเลิศนะครับผมแล้วก็ต้องรอลุ้นนะครับว่าน้องมูบิมจะได้ลงสนามแข่งขันในช่วงรอบก่อนรองชนะเลิศหรือเปล่านะครับปิดท้ายกันที่ทีมของน้องเพียวอัชรพรคงยศนะครับ NEC Red Rocket คาวาซากิลงสนามเจอกับโอซาก้ามาเวลัสทีมจ่าฝูงนะครับแล้วก็เกมนี้ก็เป็นทางด้านของโอซาก้านะครับยังยอดเยี่ยมเลยนะฮะชนะไป3-1นะครับ20 25 27 25 25 22 แล้วก็ 25-17 คะแนนนะครับที่น้องเพียวเองได้ลงสนามเป็นตัวจริงในเกมนี้ทั้งหมด 3 เซตด้วยกันนะครับเซตที่ 1 ถึงเซตที่ 3 นะแล้วก็ทำคะแนนไปได้ทั้งหมด 13 คะแนนด้วยกันนะฮะผลการ NEC แม้ว่าจะชนะหรือแพ้พวกเธอจบอันดับที่ 2 แน่นอนแล้วนะฮะแล้วก็ตอนนี้เนี่ยลงเล่นครบไป 44 เกมนะครับชนะ 30 แพ้ 14 นะครับมีอยู่ 92 คะแนนแล้วก็อัตราส่วนของแมตช์ชนะก็คือ 0.68 นะครับจบในอันดับที่ 2 แน่นอนแล้วนะเดี๋ยวเราไปไล่เรียงดูตารางคะแนนของการแข่งขันกันอีกทีหนึ่งนะฮะโอซาก้ามาเวรัสนะครับเป็นอันดับ 1 อยู่นะครับแล้วก็ยังเหลือโปรแกรมการแข่งขันให้เล่นอีก 2 เกมนะครับพวกเธอก็ยังคงมีลุ้นที่จะเดินหน้าเก็บชัยชนะทำสถิติได้อีก 2 เกมนะครับเพราะว่าสัปดาห์หน้าที่จะเจอกับโทเรแอโร่ถ้าชนะได้ทั้ง 2 เกมก็จะเป็นชนะ 37 แพ้ 7 นั่นเองนะครับอันดับ2นะครับทีมของน้องเพียว NEC นะครับชนะ 30 แพ้ 14 อันดับ 3 เป็นฮิซามิสึสปริงอันดับ 4 เป็นเดนโซนะครับอันดับ 5 6 7 มีโอกาสเปลี่ยนได้นะครับโทเรไซตามะโกเมดิกแล้วก็ทางวิโตเรนาฮิเมจินะครับส่วนอันดับ8นี่ก็คืออาเซโมริวาเล่ซึ่งทั้ง 8 ทีมนี้จะได้ผ่านเข้าไปเล่นในรอบก่อนรองชนะเลิศนะครับโดยทีมอันดับ 1 จะเจอกับอันดับ 8 ซึ่งตอนนี้เราประกบคู่มาแล้วนะฮะก็คือโอซาก้ามาเวรัสจะเจอกับอาเซโมริวาเล่ในรอบก่อนรองชนะเลิศนะครับขณะที่ NEC เรดร็อกเก็ตจะเจอทีมอันดับที่ 7 ซึ่งตอนนี้ยังต้องรอดูนะครับว่าจะเป็นทีมไหนระหว่างทางโทเรแอโร่หรือวิกตอเรียนาฮิเมจินั่นเองแล้วก็ทีมอันดับ 3 จะเจอกับอันดับ 6 แล้วก็ทีมอันดับ 4 จะเจอกับอันดับ 5 ส่วนผลงานของทัพตบสาวไทยที่ไม่ผ่านเข้ารอบนะครับพินซี่คาริยาของน้องเตยอยู่อันดับที่ 9 PFU บูแคทของนุกนิกแล้วก็ทัดดาวอยู่อันดับที่ 10 อารามาเร่ยามากาตะของน้องยูฟ่านะครับอยู่ในอันดับที่ 13 นะครับแล้วก็กุนมากรีนวิงของน้องไก่อยู่ในอันดับที่ 14 แต่ว่ากุนมาเนี่ยยังแข่งไม่จบนะยังเหลือโปรแกรมการแข่งขันให้ลุ้นอีก 2 เกมในสัปดาห์หน้าโดยที่ 2 เกมในสัปดาห์หน้านะครับจะเป็นการกลับมาเจอกันอีกรอบนึงนะฮะของทางโอกายามะซีเก้ากับกุนมะกรีนวิงนะครับแข่งขันกันในวันที่ 12 แล้วก็ 13 เมษายนนะครับผมในช่วงวันสงกรานต์นะครับก็รอติดตามกันได้รวมไปถึงเกมอีกคู่หนึ่งที่ยังไม่จบเหมือนกันนะครับยังมีโปรแกรมกันต่อก็คือโทริแอโร่เจอกับโอซาก้ามาเวลัสนั่นเองนะครับในวันที่ 12 แล้วก็ 13 เมษายน ส่วนหลังจากนี้นะครับจะเป็นเกมในรอบก่อนรองชนะเลิศนะครับโดยในคู่แรกที่ตอนนี้ประกบคู่ออกมาแล้วก็คือโอซาก้ามาเวลัสนะครับจะเจอกับอาเซโมริวาเล่นะครับจะแข่งขันกันในระบบ 2 ใน 3 เกมนะครับทีมที่ชนะ 2 เกมก่อนจะผ่านเข้าไปเล่นในรอบรองชนะเลิศนะครับส่วนทีมที่แพ้ก็จะจบในอันดับของตารางคะแนนไปนะฮะแล้วก็ทั้ง 3 เกมเนี่ยจะเล่นในบ้านของทางโอซาก้ามาเวลัสทั้งหมดเลยนะส่วนคู่อื่นเนี่ยเดี๋ยวรออันดับในตารางคะแนนมันนิ่งก่อนเนาะเดี๋ยวจะได้ดูว่าใครจะเจอกับใครนะครับผมแล้วก็การเล่นในบ้านเนี่ยจะเป็นการเล่นในบ้านของทีมที่มีอันดับตารางคะแนนดีกว่าเท่านั้นเองนะครับก็ติดตามกันต่อนะครับสำหรับลีกญี่ปุ่นตอนนี้จบในฤดูกาลปกติของนักกีฬาไทยไปหลายทีมแล้วเหลือแค่ทีมน้องไก่กุนมะนะฮะที่ยังไม่จบเนาะตอนนี้ก็ต้องรอลุ้นกันในรอบก่อนรองชนะเลิศยังเหลือทีมของน้องบุ๋มปิ๋มแล้วก็ทีมของน้องเพียวนะครับแล้วก็ตอนนี้แทบจะเรียกว่า 99.99% แล้วแหละที่ทั้ง 2 ทีมนี้จะไม่เจอกันในรอบก่อนรองชนะเลิศนะครับเดี๋ยวไปปิดท้ายกันที่การแข่งขันวอลเลย์บอลโคโบวีลีกของเกาหลีกันบ้างนะครับในวันนี้ก็เป็นเกมการแข่งขันรอบชิงชนะเลิศนัดที่4นะครับซึ่งจริงๆน่าจะจบแล้วแต่กลายเป็นว่ายังไม่จบนะครับผมวันนี้จองกวันจังเรสปาร์คเปิดบ้านเจอกับฮึงกุกไลท์พิงค์สไปเดอร์นะฮะซึ่งก่อนเกมการแข่งขันเนี่ยฮึงกุกชนะมา 2 เกมนะครับแล้วก็นัดที่3เนี่ยเป็นทางด้านของเรสปาร์คชนะมา 3-2 เซตเหมือนกันแล้วก็มาในนัดนี้นะครับถ้าฮึงกุกชนะได้จะเป็นแชมป์ทันทีแต่กลายเป็นว่าผลงานในนัดนี้โอ้โหเรสปาร์คเองก็ไม่ยอมง่ายๆนะครับเก็บชัยชนะไปได้ 3-2 เซตนะครับ 25 20 24 26 36 34 22 25 แล้วก็ 15-12 คะแนนนะครับทำให้การแข่งขันรอบชิงชนะเลิศยังไม่จบนะครับต้องไปเล่นกันถึงเกมนัดสุดท้ายนัดที่5นะครับโดยจะแข่งขันกันในวันที่ 8 เมษายนคือวันมะรืนนี้นะครับเวลา 17 นาฬิกาตามเวลาประเทศไทยคดีจะเป็นเกมนัดสุดท้ายแล้วนะครับไม่มีนัดต่อไปและนัดนี้ตัดสินเลยว่าใครจะเป็นแชมป์แล้วก็ผู้ชนะสกอร์เท่าไหร่ก็ตามนะครับจะคว้าแชมป์ในฤดูกาลนี้นะฮะจริงๆผมก็แอบเอาใจช่วยพี่คิมนะฮะคิมยองคยองอดีตดาวตบทีมชาติเกาหลีนะฮะอยากให้พี่คิม ปิดตำนานกับการเล่นลีกเกาหลีได้อย่างสวยงามนะในการคว้าแชมป์แต่การว่าตอนนี้สถานการณ์ในการลุ้นแชมป์ของฮึงกุกก็ 50-50 แล้วนะฮะไม่แน่ไม่นอนแล้วว่าจะได้แชมป์หรือเปล่าซึ่งเอาจริงๆก็อย่างที่บอกไปผมว่านัดชิงชนะเลิศนัดสุดท้ายเนี่ยนะครับมันก็ 50-50 นะครับถึงแม้ว่าทางฮึงกุกจะนำมา 2-0 แต่ว่าทางเลสปาร์คเขาก็ไล่มาแล้ว2-2 เกมแล้วตอนนี้นัดสุดท้ายเนี่ยใครดีกว่าใครแน่นอนกว่าก็จะเป็นแชมป์นะครับต้องรอติดตามมาดูนะครับในวันที่ 8 เมษายนนี้นะครับเวลา 17 นาฬิกานะครับประมาณนี้นะครับสำหรับข่าวสารที่นำมาฝากกันในวันนี้นะครับยังไงก็อย่าลืมกดไลค์นะฮะกดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจกับช่องเราวอลเล่ของเราด้วยเดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ